จำลายได้ยังครับ ไปเลยฝึกไว้ balance ก็ควรฝึกนะ balance ก็ควรฝึกไว้ครับช้าๆ ช้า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  ชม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  สวัสดีครับ แหมเราก็ มาไลฟ์กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสขอไลฟ์เป็นการฝึก ภาคค่ำของพวกเรานะครับของพวกเราวันนี้ก็จะเป็น มุมนั่ง pit ของพวกเรานะครับ มุม เข้า pit นี่พี่จอนนะครับพี่จอนนี่ก็พี่ๆสมาชิกของเรานะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มมีมาแล้ว นะครับ พักก่อนเดี๋ยวค่อยลงใหม่นะครับพักก่อนพักก่อน นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับพาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ อันนี้ X-Max นั่นเองนะครับ X-Max เก็บขยะก่อน ก็วันนี้เรามี รอบฝึกกันนะครับเรามีรอบฝึกกันก็ ฝึกกันตั้งแต่เนี่ยฮะประมาณ 20 นาฬิกาเป็นต้นไปหรือว่า 2 ทุ่ม นะครับจนถึง 5 ทุ่มโดยประมาณนะครับนี่คือพักค่ำเนาะ ก็จะมีวัน อังคารนะครับกับวัน พฤหัสนะครับ2 วันที่เป็นการฝึก ภาคค่ำแบบนี้นะครับเดี๋ยวขอทิ้งขยะแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ใครก็ มาฝึกได้นะครับใครก็มาฝึกได้ยินดี ต้อนรับทุกคนที่ สนใจจะมาฝึกนะครับ อันนี้จะเป็นฐาน balance ของเรา ฝึกขี่ความเร็วต่ำๆทรงตัวโอ้ยเฮีย พี่อาร์ม นะครับ นี่ โชว์อันนี้ เทพเจ้าสายฟ้าของเรา <laughs> น้องแสบครับน้องแสบเทพเจ้าสายฟ้าของเราครับโชว์ balance หน่อย เอาให้มันช้าๆขิงไอ้บอสได้หน่อยดิมึงอ่ะ <laughs> เยอะๆนะครับก็ balance ของเรานะครับ balance ของเราก็ เป็นการฝึกขี่ความเร็วต่ำนะครับทรงตัวใน ความเร็วต่ำให้ได้นั่นเองนะครับโดยรถออโต้แบบเนี้ยอย่างเงี้ยฮะคลิก หรือรถออโต้ทั่วไปก็คือเราใช้คันเร่งอย่างเดียวเราไม่ใช้เบรกไม่ใช้เบรกแล้วเบรกไม่ใช้นะครับใช้แค่คันเร่งในการคุมความเร็วของรถนะครับค่อยๆเปิดนิดเดียวแก้อาการมองไปข้างหน้า ดีเอาใหม่ไปครับ balance เป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งเลยนะครับในการที่เราจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ของเราให้ได้ดีมีประสิทธิภาพนะครับ ก็แนะนำว่าฝึกไว้บ้างก็ดีนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจำเป็นแหละ นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราให้พี่โม่โชว์ ให้พี่โม่โชว์ balance นะครับนี่โอ้ยเร็วไปเอาใหม่ เดี๋ยวจะโชว์มือเดียว นะฮะ ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับเป็นสิ่งจำเป็นที่ ควรจะต้องฝึกนะครับสำหรับการฝึกขับขี่ทรงตัวในความเร็วต่ำนะครับก็เป็นสิ่งจำเป็นโอ้นี่ลมดีนะครับเนี่ย อากาศดีนะครับนี่ลานฝึกของเราก็ฝั่งนี้จะเป็น slalom นะครับ slalom จะวิ่งมาปุ๊บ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 เข้านี่นะครับก็ จะไปสู่ ขด โค้งด้านในที่เป็นมุมแบบ dark zone มุมมืดนะผมพาไปดูนะครับ มุมมืดอ่ะมันอยู่เขาเรียกว่าส่วนที่ไกลสุด ของขอบสนามนะครับแสงมัน อาจจะไปไม่ถึงแต่ ก็มีอ่อนๆจาก โซนก่อสร้างด้านในบ้างนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพาไปให้ดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นด้านบนนะครับเดี๋ยวพาขึ้นด้านบน อาศัยขอแรมสเก็ตขึ้นหน่อยนะครับ นี่อ่ะ นี่ฮะนี่เป็นมุมมองด้านบนเนาะสูงหน่อยจะเห็นชัดนะครับ นี่ฮะก็นี่พี่จอน slalom มาแบบนี้นะครับ slalom มาปุ๊บเลี้ยวอันนี้ก็เป็น balance เนาะทางแคบๆมาปุ๊บเนี่ย ก็จะเลี้ยวเข้ามานี้ นะครับก็ตามไปแล้วเลี้ยวซ้ายตรงนี้จะเข้าโซนที่เป็น มุมมืดด้านในแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้จะมืดหน่อยนะครับเราก็เพิ่ม อุปสรรคเข้าไปเป็นโค้งเป็นอะไรต่างๆนานานะครับอ้อมมาปุ๊บ หลบเสาครับตรงนี้หลบเสาฟ้าบนี่หลบเสานะครับแล้วก็ เข้าทางขวาอันนี้จะเข้ามาสู่ ลายตรงกลางแล้วนะครับก็จะวนเข้ามาใหม่ เข้าไปแบบนี้นี่ครับเดี๋ยวเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าตรงกลาง แบบนี้แล้วก็วนไป นะครับ นี่ก็ จะประมาณนี้นะฮะใช่ ก็เป็นลายคร่าวๆนะครับ ที่นี่อย่างที่เห็นนะครับเรา ก็ยินดี ต้อนรับทุกๆคนนะครับ รถอะไรก็ได้นะครับมาได้หมดเลยนี่แก๊งออโต้ครับแก๊งออโต้ นี่ครับแก๊งออโต้ครับ นี่ X-Max นะครับ X-Max สวัสดีครับทุกคนด้วยดีใจจังมีคนเข้ามาดูแล้วนะครับ ถ้าใครเห็นก็ ทักทายเข้ามาได้คอมเมนต์ทักทายผมหน่อยก็ดีครับจะได้ไม่เหงา นะครับสวัสดีครับเอสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนี่พี่โมโชว์เฮ้ยอย่ากางขาดิไอ้เหี้ยแม่ง เป็นสิ่งจำเป็นนะครับผม balance การฝึก balance เนาะมันช่วยได้นะครับช่วยได้มากๆจริงนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ4-5 คนเข้ามาก็ทักทายเมาท์มอยได้นะครับชวนผมคุยได้จะได้ไม่เหงา นะครับ ใครคิดว่ากิจกรรมที่เราทำมันดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ นี่ฮะก็ จะขี่รถอะไรก็มาได้หมดเลยนะครับจะบิ๊กบงบิ๊กไบค์รถเล็กสกูตเตอร์ อะไรก็เฉยแฉบเฮ้ยมึง slalom เหรอ มึง slalom เลยเหรอ มาครับมาครับ นะก็เนี่ยฮะก็ มาได้หมดนะครับฝึกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเราก็ ช่วยกัน แนะนำ นะครับวิธี การฝึกในแบบฉบับ ของชมรมหรือของ RC Club นั่นเองนะครับเรามีรูปแบบ เรียกว่าเป็นรูปแบบ เฉพาะในการฝึกของเราเองนะครับ ว่าโอเคเรามีวิธีขี่แบบนี้วิธีฝึกแบบนี้ใช้คันเร่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สำหรับใครที่มาใหม่นะครับก็ เราก็จะให้ ทำการลงทะเบียนก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแล้วกัน นะครับสำหรับใครที่มาใหม่เนี่ยเราก็จะจับ เซ็นสัญญาไม่ใช่ นะครับ อาจจะพาไปดูนะครับพาไปดูนิดนึง พาไปดูที่โต๊ะเอกสารของเราก่อนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับก็นี่ฮะเราก็จะมี ใบสแกน QR code แบบนี้อย่างเงี้ยฮะนี่อย่างงี้ ก็คือ เนี่ยฮะใครที่มาเนี่ยก็ครั้งแรกก็จะสแกนบนก่อนนะครับเพื่อสมัครสมาชิกสวัสดีครับเบียร์สวัสดีครับขับรถดีอันล่างอ่ะก็จะเป็นสำหรับลงเลขไมล์นะครับ ก็คือเราจะให้สแกนเพื่อ ลงทะเบียนกันก่อน สวัสดีครับ ลงทะเบียนสมาชิกก่อน
มาแล้วเมื่อวันเสาร์ทีนึง
อ๋อใช่ใช่ใช่
เข้าไลน์ได้เลยใช่ไหม
เข้าได้เลยครับฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นฝั่งนู้น ตามเข็ม ขี่ทางนี้ครับ
ผมยังไม่เคยมา
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวขี่ตามคันไหนก็ได้เอารถไปรอก่อนเอารถไปรอก่อนนะครับ
กลางคืน เดี๋ยวตามคันไหน ได้ เดี๋ยวขับตาม
พี่อาร์มดูหน่อย หาคนนำให้หน่อยหาคนนำให้หน่อย
ได้
น้องเบียร์กลับแล้วอันนี้ biker หญิงของเรา <laughs> มาเจอมาแล้ว <laughs> น้องเบียร์บอกล้มแล้วค่ะสบายใจแล้วกลับบ้านได้ นะฮะก็สแกนเสร็จปุ๊บก็จะได้เลขสมาชิกนะครับซึ่งเราก็จะเอาไว้สำหรับสะสมไมล์ในการฝึกนั่นเองเพื่อแลกสติกเกอร์เนาะนะครับ คราวนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแนะนำ การขับขี่หรือเริ่ม กระบวนการฝึกของที่นี่นะฮะซึ่ง เราก็จะแนะนำก่อนเลยในวันแรกๆที่มาเนี่ยไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ พยายามขี่ จำเส้นทางให้ได้นั่นคือจุดประสงค์หลักเลยโจทย์หลักก่อนของวันแรกนะครับ พยายาม จำเส้นทางให้ได้นะครับแล้วก็ ขี่โดยห้าม ใช้เบรกหน้าโดย เด็ดขาดนะครับโดยเด็ดขาดเลยนะครับย้ำว่าเด็ดขาด ถ้ารู้สึกว่า รถเร็วเกินไปนะครับก็ให้ใช้เบรกหลังแทนในการชะลอความเร็วของรถนะครับให้ใช้เบรกหลังแทนในการชะลอความเร็วของรถในกรณีที่เป็นรถมีคลัตช์เนี่ยครับแบบพวกบิ๊กไบค์หรือรถมีคลัตช์ทั่วไป ให้ใช้คลัตช์ช่วยได้นะครับใช้เบรกหลังช่วยได้ใช้ขาประคองช่วยได้ในการทรงตัวในจังหวะที่เรายังไม่มั่นใจรถออโต้ก็เช่นกันนะครับแต่รถออโต้ไม่มีคลัตช์เนาะเพราะงั้นก็ห้ามใช้เบรกหลังก็คือมือซ้ายเนี่ยห้ามยุ่งแล้วไม่ใช่ห้ามใช้เบรกหน้านะมือขวาลืมไปเลยให้ใช้แค่ เบรกหลังทางซ้ายมือแทนนะครับ นี่ฮะก็คือพูดง่ายๆช่วงแรกมันเป็นช่วงของการเอาตัวรอดนะครับพยายาม ขี่ยังไงก็ได้ ให้ จำเส้นทางให้ได้ไม่หลงไม่เลย ไม่ล้มรถไม่ดับนะครับเป็นช่วง survival ของเรา เป็นช่วงเอาตัวรอดนะครับพี่โมกำลังสนุกกับมังกี้ครับ นี่พี่โมบอกรถเล็กนี่ขี่โคตรมันเลยครับผม <laughs> หลายคนนะครับพอมีรถใหญ่ขี่แล้วพอเอารถเล็กมาขี่ที่นี่บอกโหโคตรสนุกเลยครับ <laughs> นี่ฮะ ก็ นี่แหละฮะ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือ คนที่มาใหม่ๆก็ ค่อยๆขี่ไปนะครับขี่ในความเร็ว ต่ำๆนะครับ ไม่ต้องใช้คันเร่งด้วยซ้ำในรถที่แบบซีซีสูงๆแค่ปล่อยไหลก็พอนะครับ แล้วก็ ไปตามเส้นทางที่เราจะมีผู้นำให้อย่างเงี้ยอันเนี้ยพี่อาร์มกำลังนำ น้องใหม่ให้อยู่นะครับ พี่อาร์มกำลังนำสมาชิกใหม่ ไปครับขี่ตามเลย อย่างเงี้ยคือพี่อาร์มกำลังนำให้อยู่ น้องเคยมาแล้วนะครับแต่ว่าน้องมาวิ่งย้อนลาย ยังไม่เคยมาตอนที่เป็นวิ่งตามเข็มนาฬิกาหรือวิ่งตามลายปกตินั่นเอง ก็ มีพี่ๆที่นี่นำให้นะครับ อย่างที่บอกครับโอ้ใจเย็นใจเย็น อย่างที่บอกครับเรา ช่วยกันนะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับจะมีทั้ง พี่อาร์ม พี่อาร์ตพี่บอสพี่โม น้าจอนและพี่ดวงหรือคนทุกคนครับหลายๆคนที่คอยช่วยกันตลอดเลยนะครับ แม่ รถเล็กกันเพลิน <laughs> รถเล็กกันเพลิน สนุกเกินห้ามใจ นะครับใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับเจอกันจนถึง5 ทุ่มครับผมสวัสดีครับ